สวัสดีจ้า พบกับช่องเต็งตองชาแนลอาหารเย็นมาแล้วจ้า อาหารเย็นอาหารเย็นผัด เรียกว่าผัดกะเพรากุ้งป่ะไม่น่า ผัดกะเพรากุ้งแหละจ้าแต่ไม่ได้ใส่พริก ผัดกระเพรากุ้งแต่ไม่ได้ใส่พริก เพราะว่าผัดเผื่อเด็กด้วย อ่าถ้าไปกินเผ็ดก็กินเฮ็ดน้ำพริกน้ำปลาเอาจ้ะพี่น้องราดเอาเลย มาเรามาลงมือทำกันเลยจ้ะ เตา เทน้ำมันไม่เอาเยอะน้ำมันเยอะไม่เยอะ น้ำมันหน่อยๆโอ้ยบุหรี่ น้ำมันหน่อยๆจ้ะ บ่ใส่น้ำมันหลายจ้ะ ใส่น้ำมันหน่อยหน่อยนึง กุ้ง แกะ เรียบร้อย นั่งแกะเบอร์เจ้าเลย ไหลไปน้ำ กับเมืองหมูไปน้ำแกะกุ้งไปน้ำจ้ะ อือ เมืองหมูไปพร้อมแกะกุ้งไปพร้อม นี่จ้ากุ้ง ผัดกระเพรากุ้ง ไม่หลายหรอก เอาสองทัพพีพอ นี่เลยจ้า กุ้งมันสุกเร็ว น้ำมันหอยลงไปเลยจ้า ชูรสหน่อยนึง ผงนัวผงนัว น้ำตาล หน่อยนึง เอาเอเดี๋ยวมันเคี้ยวไงน้ำมันมันฝรั่ง หน่อไม้ฝรั่ง หน่อไม้ฝรั่งหน่อไม้ฝรั่ง เหาะน้ำหน่อยนึง หน่อไม้ฝรั่งตามด้วย ไข่เยี่ยวม้า มีแต่ที่แบบสาวชอบ มีแต่อย่างที่แบบโปรทั้งนั้นเลยนะจ๊ะ ไข่เยี่ยวม้า อ่าผ่าได้เรียบร้อยนะจ๊ะ ผ่าไข่เยี่ยวม้าผ่าครึ่งจ้า อืม ยังไม่ผ่าก็เราก็มาตอกนี้เลย เพิ่มสีสันอีกหน่อย จะได้หอม นี่ กุ้งมันสุก กุ้งมันสุกเร็วอยู่แล้วจ้ะ ไม่ยากไม่ยาก กุ้งสุกง่ายๆ เฮ้ย ลูกสาว เมนู เมนูนี้ลูกสาวมัก กุ้งสุกเร็วอยู่แล้ว อืม เติมน้ำตาลอีกนิดนึงหน่อย คือแห้งแท้ สาวมันมักเอาน้ำราดแล่นๆเพิ่นว่า อืม โอ้หอมหน่อไม้ฝรั่ง เรียบร้อยจ้า อืม ดับกลิ่นหน่อย ถ้าใครจะกินเผ็ดก็พริกน้ำปลาราดเอาจ้า กะเพรา ผัดกะเพรากุ้งไข่เยี่ยวม้าใส่หน่อไม้ฝรั่ง เรียบร้อยจ้า เรียบร้อยเรียบร้อย เมนูกุ้งง่ายๆ แป๊บเดียว กุ้งมันสุกง่าย หน่อยฝรั่งกับหน่อยใหญ่ๆ อ่ะอ่ะ เป็นอะไรล่ะ นี่จ้า เอาให้หมดให้หมด น้ำไม่เยอะนะจ้า นี่จ้า ผัดกะเพรากุ้งใส่ไข่เยี่ยวม้าเรียบร้อยแล้วจ้า เมนูง่ายๆวันนี้ผัดกะเพรากุ้งใส่ไข่เยี่ยวม้า คลิปหน้าเจอกับข้าวอะไรบ้าง ติดตามต่อไปจ้า คลิปนี้แค่นี้ก่อนนะจ้า